จะพาทำบัตรประชาชนเนี่ยยังทำไม่ได้เลย วันนี้ไปที่เขตอำเภอบางเขนมา
อืม
ครับเพิ่นแนะนำให้ไปเฮ็ด
แต่เขา ไปมาแล้ว พอพบเจ้าหน้าที่แล้ว เขาบอกว่า อายุเกิน15ปีนี้ปีที่16แล้ว
ครับ
ถ้า
อ๋อ
จะ เขาเรียกว่ากรมการปกครองอ่ะเขาล็อกชื่อไว้แล้ว
อา
ป้องกันสิทธิ์ป้องกันการสวมสิทธิ์ถ้าเราจะพาเด็กทำบัตรประชาชนต้องเอาพ่อเอาแม่แล้วกลับไปทำที่จังหวัดชัยนาทเพราะว่าทะเบียนบ้านเขาอยู่ชัยนาท
โอเค
อ๋อ
ครับ
ครับ สบายดี
สวัสดีครับ
โดย สบายดีทั้งเอื้อยกับน้องนายเนาะ มื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์สุดพิเศษเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิมาอัปเดตน้องนายเนาะหลังจากที่ได้เจอพ่อที่ว่าเป็นคนไทย ว่าทางน้องนายเพิ่นได้เดินเรื่องบัตรประชาชน แล้วหรือบ่หรือว่าแนวใด
ยังเพิ่นว่ายังเฮ็ดบ่ทันได้เพราะว่าต้องไปเฮ็ดอยู่ภูมิลำเนาแต่นี่แบบย่าเพิ่นให้ขึ้นมาเฮ็ดอยู่กรุงเทพหั้นนะเพิ่นก็
อ๋อ
เลื่อยเลย15ปีแล้วมันสิ6ปีแล้ว
เพราะ ผู้นี้นี่คือย่าบ่ย่าของน้องนายบ่
แม่นย่าของ
เป็นย่าของนาย
อ๋อ
ยังหนุ่มอยู่เนาะครับเนาะ
จะพาทำบัตรประชาชนเนี่ยยังทำไม่ได้เลย วันนี้ ไปที่เขตอำเภอบางเขนมา
อืม
ครับเพิ่นแนะนำให้ไปเฮ็ด
แต่เขา ไปมาแล้ว พอพบเจ้าหน้าที่แล้ว เขาบอกว่า อายุเกิน15ปีนี้ปีที่16แล้ว
ครับ
ถ้า
อ๋อ
จะ เขาเรียกว่ากรมการปกครองอ่ะเขาล็อกชื่อไว้แล้ว
อา
ป้องกันสิทธิ์ป้องกันการสวมสิทธิ์ถ้าเราจะพาเด็กทำบัตรประชาชนต้องเอาพ่อเอาแม่แล้วกลับไปทำที่จังหวัดชัยนาทเพราะว่าทะเบียนบ้านเขาอยู่ชัยนาท
โอเค
อ๋อ
ครับผม
ครับ คือทางพ่อน้องนายเพิ่น
ต้องให้เจ้าของบ้านต้องให้เจ้าของบ้านที่เราอยู่กับเขาอะนะเป็นหลานของญาตินี่แหละต้องให้เจ้าของบ้านไปที่อำเภอไปขอให้กรมการปกครองเขาปลดล็อกชื่อเพื่อจะพาเด็กถ่ายบัตรได้
ครับ
ครับ
เออๆครับ
ทางอำเภอเขาตอบมาแบบนี้ทางอำเภอบางเขนนะ
ครับ
จ้าเขาตอบมาแบบนี้พรุ่งนี้ก็เลยจะพาน้องนายพาแม่เขาแล้วก็พาลูกชายของย่าเนี่ยไปที่จังหวัดชัยนาท
ครับ
ไปพบกับหลานที่ว่าเราเอาหลานเนี่ยฝากไว้ทะเบียนบ้านกับเขาไง
อืม ครับ
ต้องไปที่ชัยนาททางอำเภอบางเขนตอบแบบนี้
ครับ ไปทำอยู่อำเภอชัยนาทเลยครับเนาะครับเนาะ
จ้า เป็นอำเภอสรรบุรี
ครับ
จังหวัดชัยนาท
ครับ
จ้า ทีนี้เราจะถามเขาไหมล่ะว่ากรมการปกครองเนี่ยเวลาที่เจ้าบ้านไปขอให้ปลดชื่อเหมือนเขาล็อกชื่อไว้แล้วเพราะเด็กเกินอายุ15
ครับ
กรมการปกครองเนี่ยใช้เวลาปลดล็อกชื่อนานหรือเปล่าหรือว่าถ้าเจ้าของบ้านไปขอแล้วปลดล็อกให้เลยได้ถ่ายเลยในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้ตรงจุดนี้เลยเนี่ยยังไงก็ต้องเสี่ยงไปที่จังหวัดชัยนาทเพราะทะเบียนบ้านเขาอยู่นั่น
ครับก็ต้อง อ๋อ
ครับครับ มันก็พอ
บ่าวจรพอจะถามหรือว่าติดหรือว่าทำยังไงให้ได้บ้างที่เราจะรู้ว่าการขอให้ปลดล็อกชื่อจากกรมการปกครองเนี่ย มันจะเสร็จภายในวันเดียวไหมหรือว่าต้องมีระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปถามคนที่รู้จักให้เด้อครับเด้อ
แม่น
โอ้ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าเนี่ยอันนี้ก็พาลูกไปทำมาหากินอยู่จังหวัดจันทบุรีเราอยู่กรุงเทพแต่ทะเบียนน้องนายเนี่ยฝากไว้กับหลานที่จังหวัดชัยนาทอำเภอสรรบุรีเนี่ย
ครับผมครับผม อา ครับ ครับ
เราก็ต้องพาหลานไปเนี่ยพรุ่งนี้นัดกันแล้วเนี่ยจะไปชัยนาทเนี่ย
ครับครับ
จ้า ก็จะรบกวนบ่าวจรว่าช่วยสอบถามหรือว่ายังไงให้ก็ได้ว่าอยากให้มันเสร็จภายในวันเดียวอ่ะ
อืม
แต่ทางนู้นน่ะเขาเตรียมพร้อมรอเราแล้วนะโทรไปหาหลานแล้วหลานบอกว่าได้ได้เดี๋ยวเราไปอำเภอกันเนี่ยโทรไปหาเขามาแล้ว
อ้อ ครับ
แล้วก็ตามเอาพ่อมันมาไว้แล้วตอนเนี้ยผูก เชือกรอแล้วไม่ให้ไปไหนไม่ให้ไปเที่ยวไหนอีกจะให้รอทำธุระให้ลูกก่อน
อือฮึ
ครับ
ครับ
เจอตัวมันยากเพราะว่ามันน่ะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันไม่ได้มาหาเราเลย
อ๋อ
อืม
เราก็ไม่รู้จะไปตามมันตรงไหนเอ้า7 ขวบเขาให้ไปถ่ายบัตรเราก็หากันไม่เจอ8 9 10จน15ก็ยังหากันไม่เจอมาเจอเอานี่ปีใหม่นี่ปี67นี่
ครับ
ครับ
เนาะ
ทางน้องนายก็ได้โทรคุยกันอยู่บ่กับพ่อ
ก็เพิ่งจะได้คุยนะ
ก็เลยเพิ่งจะได้คุยแหละไม่เห็นเขา
เพิ่งเจอหน้าตัวเป็นๆวันนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับเห็นเจอหน้าตัว
คือน้องนายได้เห็นกันแล้วบ่กับพ่อ
ได้ ได้คุยแล้ว
ได้คุยแล้วครับ
ได้เห็นหน้าเห็นหยังตัวจริงแล้วบ่หรือว่าได้เห็นแต่ในโทรศัพท์
ได้เห็น
นี่แหละ
ได้เห็นวันนี้แหละครับ
อ๋อ
แล้วพ่อเพิ่นว่าจั่งใดหลังจากที่ได้เห็นหน้าลูกชายอันจริงๆแล้ว
เพิ่นก็ดีใจ
มันก็ดีใจครับ
อืม เขากอดไหม
ทางนอกนี่ก็
เขากอดครับ
เขากอด
คือทางน้องดีใจบ่หลังจากที่ได้เห็นหน้าพ่ออันแท้ๆน่ะ แบบว่า ต่อหน้าเลยน่ะ
ก็ดีใจ ดีใจครับ
แต่เคยคิดอยู่บ่ว่าจะได้เห็นหน้าเพิ่นอันแท้ๆน่ะ
ก็บ่เคยเห็นเลยครับ
ความรู้สึกแรกหลังจากที่เห็นหน้าพ่อความรู้สึกจั่งใด
ก็ดีใจแบบอย่างน้อยเราก็ได้เห็นหน้าพ่อแล้วอะตัวจริงแล้ว ก็เห็นมาตลอด15 ปี
รอมาตั้ง15ปีเนาะได้เห็นหน้าพ่อก็คือสิดีใจแหล้วเนาะ ไผก็ได้
โดย
เพิ่นก็จนบ่คิดว่าจะได้เห็นหน้าพ่อพู้นแหละเนาะ
2-3 ปี
แต่ว่าการเฮ็ดบัตรประชาชนไทยนี่แบบว่าสิให้มันแล้วมื้อหนึ่งนี่ก็ สำหรับบ่แอนคิดว่าอาจสิบ่ได้เนาะในมื้อหนึ่งนี่
แม่น
ต้องใช้เวลาจักหน่อยใจเย็นๆได้อยู่
ต้องใช้เวลาแหน่แหละ
แนวใดก็ได้
คนก็รอเป็นเท่าใดเดือนเนาะบางคนก็ยังบ่ทันได้
มื้อนี้ก็
แม่น
ไปเฮ็ดมื้อนี้ก็เพิ่นแบบมันเลื่อยนะ ถ้าเต็ม15เลยหั้นสิได้มื้อนี้หั้นอันนี้เพิ่นเลื่อยแหละอีกเดือนหน้าจะครบ16ปีแล้วเพิ่นก็เลยแบบเขาก็เลยล็
อ๋อ
ถ้าปกติก็ต้องไปเฮ็ดอยู่ภูมิลำเนาอยู่แล้ว
อกชื่อ
เพราะ
แม่น
แม่นๆ
ว่าต้องไปเฮ็ดอยู่ในตัวอำเภอก่อน เพราะว่าต้องไปถ่ายอยู่พู้นหั้นนะ
อยู่บ้านเกิดพู้นแหล้วเนาะ
แม่น เพราะว่า ที่อยู่อิหยังก็เนาะ มัน
แม่น
แม่น
มันเป็นจังหวัดที่น้องเพิ่น เข้าทะเบียนบ้านหั้นนะ
จังหวัดที่น้องเพิ่นเกิดเนาะ
แม่น
โดย
เขาจริงๆแล้วนะถ้าเด็กยังไม่ถึง16อ่ะถ่ายวันนี้ได้เลยนะบัตรประชาชน
อ๋อ เพิ่นบอกมาแบบนี้บ่ครับ
แต่ที่อำเภอ แต่ถ่ายที่อำเภอบางเขนนี่ได้เลยถ้าเด็กยังไม่ถึง16นะแต่ปีนี้เด็กอายุ16แล้วมันเกินกำหนด
อ๋อ ก็คือ น้องเพิ่นอายุเกินเนาะ
เกินปีหนึ่ง
เกินปีหนึ่งเนาะพี่น้อง อายุ16ปีเนาะ คือได้ยินคร่าวๆว่าเพิ่นว่า อายุบ่เกินคือว่าเฮ็ดได้ เนาะ
แม่นๆ
ทำมานั่งก็ได้16เองเนาะ แต่ว่าบ่ได้
เกินปีเดียวก็บ่ได้ดอก
เพราะว่า กำหนดของเพิ่นก็14 15เด้
อืม
14 15เฮ็ดบัตรประชาชนเนาะ ถ้าเกินก็สิยากยากแหน่คือเพิ่นบอกมาหั้นแหละ
เดี๋ยว FC เพิ่นคอมเมนต์มาในอัน
แม่น
เรื่อยๆเลยเนาะ
แม่น
ถ้าว่า7-8ขวบแบบน้องกิฟนี่ง่ายเดะ
ง่ายๆๆเฮ็ดง่าย
ง่ายสุดตัวนี้
7 ขวบนี่ไปกับพ่อก็ได้
เอาก็เนาะมีแต่ เดินทางไปพู้นแหละ
ไปได้ ต้องไปแม่
ไปบ่อน ซุมเจ้าเว้าหั้นแหละเนาะ เสียงรถดังเนาะ
มันจะเสร็จไหมภายในวันเดียว
เตรียม
เสียงเป็นเสียงนำรถ เพิ่นขี่รถเข้าไป
เสียงรถมันรบกวนเนาะพี่น้องก็อาจจะมีเสียงปืนลั่นเนาะเพราะว่า มันเสียงรถนั่นแหละ
เลยถามก่อนว่าเฮ็ดได้วันเดียว น่าสิบ่ได้บ่หรือว่าได้บ่ FC ที่เป็นบ่าวจอนเคยตามมาเคยช่วยเหลือมานะ
ได้ ได้ เฮ็ดได้อยู่แล้ว ถ้าเฮ็ดได้
เรื่องได้นะ
เรื่องได้
ได้
ได้
นะได้เนาะเรื่องได้
ได้ 100%
แต่ว่า ให้ฟันธงในมื้อหนึ่งนี่อาจสิบ่ได้เนาะ
ใช้เวลา
แม่นพวกเราต้องแล่นเดินเรื่องเนาะ
บ่โดนดอกบ่โดนดอก
แม่น
ถ้าว่าเพิ่น
ได้แน่นอน
บ่ยุ่งยากเรื่องอัน การตรวจ DNA อาจสิบ่ได้ตรวจเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
ได้ตรวจอันนี้ตรวจเพราะว่าพ่อแม่มาครบบ่ได้ตรวจ
บางคนเพิ่น เออเพราะมีคนยืนยันเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เดะ
พ่อแม่ยังมีชีวิตเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าทางแม่เพิ่นก็อยู่ไทยคือกันเนาะ
แม่น อีกอย่างหนึ่งใบแจ้งเกิดของน้องก็มีครบหั้นนะ
อา
อา
มีก็
มี
คือแล้ว
แม่นมื้อสองมื้อน่าสิได้
ก็อาจจะง่ายเนาะแต่ที่ยากๆนี่แต่อายุน้องเพิ่นเกินนี่แหละ
แม่นแม่น
80-90%
คืออันนั้น ในแม่ที่แบบว่าอะไรที่เขาปิดชื่อไว้นั่นแหละมันจะยาก
อืมสำนักอะไรนะกรมการปกครอง กรมการปกครองเขาล็อกชื่อไว้
ครับ
ว่าเด็กมันเกินอายุ15แล้วต้องให้เจ้าบ้านน่ะไปแจ้ง
ครับ อืม ครับ
ไปขอให้กรมการปกครองเปิด
ให้
ปลดล็อกชื่อ
เปิดไอ้ที่ล็อกไว้เนาะ
ปลดล็อกชื่อว่างี้
ปลดล็อกชื่อน้อง น้องอิหยังเกาะ
น้องนาย
เออ น้อง นาย เนาะ
ซื้อกุญแจมาใหญ่ๆ
เออ ซื้อกุญแจมาใหญ่ๆ บ่น้อยบ่
เด็กชายอนุกูลบัวกด ให้กรมการปกครองปลดล็อกชื่อ
ครับ
อืม
จ้ะ ต้องให้เจ้าบ้านเป็นคนร้องขอ
อืม
อ๋อ
ก็คืออย่างเช่น
จ้าทาง
พ่อน้องนายเนาะ แล้วก็แม่ ย่า
ก็คือมื้อนี้ทั้งแม่ทั้งย่าทั้งพ่อนี่สิพาน้องนายไปอีกรอบหนึ่งแม่นบ่
เดินทางไปพู้นแหล้ว
เดินทางไป
เมือบ้านพู้นแหล้วบัดนี้
โดย
ย่าแล้วก็แม่แล้วก็น้องนายแล้วก็พ่อน้องนายจะเดินทางไปพรุ่งนี้ไปจังหวัดชัยนาทอำเภอสรรบุรี
ครับ ครับ
จ้า
จั่งใดก็ดีใจนำเนาะ
แม่น
ที่สิได้เป็นคนไทยแล้วก็ ดีใจนำที่น้องเพิ่นได้เห็นหน้าพ่อในรอบ 15 ปีเนาะ
แม่น
โดย
ซึ่งก็เป็นวันที่น้องเพิ่นรอคอยมาได้นี่นะ
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้คิดว่าสิเห็นหน้าพ่อ หลังจากที่เห็นหน้าพ่อก็แบบว่าทั้งพ่อแล้วก็ทั้งคุณย่าแบบว่าที่ได้พา ไปทำบัตรประชาชนไทยก็ถือว่า ซึ่งเป็นข่าวที่ดีสองอย่างพร้อมกันเลยเด้อนี่เนาะ
แม่น
แต่หลายๆคนก็อาจจะทำบัตรยากเพราะว่าอันมีแต่พ่อเพิ่นอยู่ไทยบางคนก็มีแต่ใบแจ้งเกิดเพราะว่าแม่อยู่ลาวอันนี้แม่เพิ่นก็อยู่ไทยแบบว่า
อืม
ไปเดินเรื่องพร้อมกันเลยมันก็ค่อนข้างจะง่ายมีสองฝ่ายฝ่ายฝั่งลาวฝั่งไทยแต่ก็จะง่ายๆ
แม่
จ้า
เนาะ อืม
คุณย่าแต่คุณย่ารู้สึกจั่งใดที่ว่าได้เจอหลาน
ขอ ดีใจ
ใจ
ดีใจมากสงสารเขาอยากให้เขาถ่ายบัตรประชาชนทำงานทำการเข้าไปไหนมาไหนเขาก็จะได้สะดวก เพราะว่าเขาเกิดที่กรุงเทพนี่เขาเกิดโรงพยาบาลภูมิพลนี่
ครับผม
โอ้ ง่ายแล้วจะเกิดอยู่ไทยเนาะ
เนี่ย อืม เราพาเขานี่พาแม่เขาไปคลอดนี่ไปเอาแม่เขาออกมาจากโรงพยาบาลนี่
อืม
แต่ตอนนั้นลูกชายเรามันเกเที่ยวไปนู่นไปนี่ไงถึงตามหาไม่เจอไอ้นี่มันก็เลี้ยงลูกมันมาเนี่ยมันเลี้ยงลูกมันมันไม่ทิ้งลูกมันเลยเนี่ย
อ๋อ
อา
อืม
คือทางคุณย่านี่ก็พยายามตามหาน้องเพิ่นอยู่บ่
เคยเห็นอยู่พักหนึ่งแล้วทีนี้ก็หายขาดหายการติดต่อไปอีกช่วงนั้นน่ะเขาก็ติดต่อมาเรื่อยๆนั่นแหละว่าจะเอาลูกมาถ่ายบัตรแต่เราตามหาลูกชายเราเองไม่เจอ
อ๋อ ครับๆ
พ่อน้องนายเนี่ยมันตามตัวยากมันเที่ยวไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ไปมีลูกมีเมียตรงอื่นอย่างนี้ไง
ได้เราก็
แล้วมันเป็นผู้ชายมันก็ไม่ติดต่อเรา
ครับ
มันก็เลยเลยเถิดมาจนป่านนี้
ครับๆ
อ๋อ
อืม
เรื่องราวก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางน้องเพิ่นก็สิได้เดินทางไปทำ บัตรอยู่จังหวัด จังหวัดหยังลืมแล้วบ่
ชัยนาท
ชัยนาทเนาะ
จังหวัดชัยนาทจ้าอำเภอสรรบุรี
จังหวัดชัยนาทอำเภอสรรบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแม่นว่า
เนาะจั่งใดก็
ลูกครึ่งไทยลาวนี่ถ้าว่าน้องเพิ่นได้ก็สิเป็นคนที่เท่าใดเนาะอันนี้
คนที่สี่เนาะ
คนที่สี่เนาะ
เพราะว่า
ที่เขานะ
ได้ สามคนเนาะที่ว่าได้บัตรประชาชนไทย คนที่หนึ่งก็
น้องพลอย
น้องพลอยคนที่สองก็
น้องซัน
น้องซัน คนที่สามก็น้องอาม
คนที่ แม่นน้องอาร์ม
แม่น คนที่สี่ก็
คนที่สี่ต่อมา
ต่อมาก็น่าสิเป็นน้องนายเพิ่น
น้องนายเพราะว่ามีหลายคนเนาะที่ว่าเพิ่นกำลังพยายามเฮ็ด
สา ธุ
บัตรประชาชนอยู่ก็คือ
ขอให้ ทุกอย่างมันง่ายๆเนาะ
อยู่ โดย เนาะ
จั่งใดก็
จั่งใดก็ดีใจนำหลายๆเด้อ
ดีใจนำ เนาะ
ดีใจนำล่วงหน้าเนาะถ้าเพิ่นได้บัตรประชาชนแล้วซุมเราก็สิมาอัปเดตให้
อัปเดตอีกเนาะ
อา
แล้วก็มาถามความรู้สึก
แม่น
หลังจากที่ได้เป็นคนไทยแบบเต็มตัว
แม่น
มีความรู้สึกจั่งใดหั้นแหละเนาะก็สิถาม
โดย
อีกเนาะ
<laughs>
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทางทีมงานของเราหรือว่าบ่าวแอนบ่าวจอนบ่าวน้อยบ่าวลาวก็สิขอตัวล่ำลาไปเด้อคลิปหน้าคลิปหน้าจั่งพ้อกันเนาะและที่สำคัญก็
โดย โดย
จ้าจ้า
ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคนเนาะเข้าไปเบิ่งโฆษณาให้ทีมงานเรา
แม่น
ถ้าว่าบ่เบิ่งโฆษณาให้ทีมงานของพวกเราเบิ่งไปก็ บ่มีผลประโยชน์หยังเนาะบ่ได้หยังเลยค่าน้ำมันไปตามหาญาติก็บ่มีเลยเนาะอันนี้ก็ได้จั่งใดก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ
ถามเนี่ย มาจาก ฝั่งไทย เด้อบ่าวจอนเด้อ
โดยโดย
โดยโดยเอา
อา
เนาะ
ฝากถาม
เอา
FC ให้หน่อยนะว่าการที่เราจะให้เจ้าบ้านไปขอให้ปลดล็อกจากกรมการปกครองเนี่ยมันใช้เวลาไหม
ครับ
โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวสิให้บ่าวจอนเพิ่นถามผู้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ด
ครับ
เกี่ยวกับในด้านนี้โดยเฉพาะเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
โอเคครับไปแล้วเด้อค้รับเด้อ
ไปแล วคลิปหน้าจะพ้อกันเด้อสบายดีและ
ครับผม
ขอบ
สวัสดี
คุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ